รักและคิดถึง ประโยคนี้มักจะลงท้ายจดหมายกันใช่ไหมคะ แต่ยุคนี้เราก็ใช้อีเมลกัน จะมีวิธีที่เขียนคำลงท้ายอีเมลแบบอัตโนมัติ ไม่ต้องมาเขียนใหม่ทุกครั้งทุกครั้งไหม ต้องดู สวัสดีค่ะพบกันใน iT24Hrs กับเอิ้น ปานระพี เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเราจะส่งจดหมายกัน เราก็มักจะส่งกันเป็นอีเมลแล้วนะคะ ซึ่งในอีเมลหลาย ๆ คนก็จะมีคำลงท้ายด้วยรักและคิดถึงหรืออื่น ๆ แล้วก็จะมีชื่อเบอร์โทรหรือว่าที่อยู่ หรือข้อความอื่น ๆ ที่เราอยากจะลงท้าย หลายคนบ่นว่าต้องมานั่งเขียนใหม่กันทุกครั้งทุกครั้งที่ส่งอีเมล ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยเรามีวิธีที่จะใส่ให้อัตโนมัติเลยนะคะ งั้นเรามาดูวิธีตั้งค่าใส่ลายเซ็นท้ายอีเมลแบบอัตโนมัติ ทั้ง Gmail แล้วก็ Outlook กันเลยค่ะ ขอเริ่มต้นจาก Gmail กันก่อนเลย เปิดคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กขึ้นมาแล้วทำตามนี้ได้เลย
ล็อกอินบัญชี Gmail ให้เรียบร้อย คลิกที่สัญลักษณ์ฟันเฟือง ซึ่งก็คือการตั้งค่าบริเวณมุมบนขวามือของหน้าจอ แล้วคลิกที่ปุ่ม ดูการตั้งค่าทั้งหมด แล้วระบบก็จะพามายังหน้าการตั้งค่าที่เยอะแยะมากมาย แต่เราจะตั้งค่าลายเซ็นท้ายอีเมลก็ให้เลื่อนๆหาเมนูลายเซ็น ถ้าเรายังไม่เคยสร้างไว้ ระบบก็จะโชว์ขึ้นมาว่าไม่มีลายเซ็น ซึ่งถ้ายังไม่มี งั้นเราก็กดปุ่มสร้างใหม่ไปเลย เริ่มจากตั้งชื่อลายเซ็นใหม่ เช่นลายเซ็นนี้ใช้เพื่อการทำงาน ก็ใส่ไปว่าทำงาน ส่วนช่องว่างอันนี้ก็ให้เราพิมพ์ใส่ข้อมูลลงไปได้เลย ทั้งชื่อ นามสกุล เบอร์โทร และช่องทางการติดต่อ ซึ่งเราก็สามารถเลือกฟอนต์ ปรับตกแต่งใส่สีเลือกขนาดตัวอักษรได้ จะแปะลิงก์ใส่รูปภาพอย่างเช่นโลโก้สำนักงานของเรา หรือว่าภาพของเราเองก็ออกแบบลายเซ็นวนไปเลยค่ะ จากนั้นก็ให้มาเลือกค่าเริ่มต้นของลายเซ็นว่าจะใช้สำหรับอีเมลใหม่ หรือใช้สำหรับตอบหรือว่าส่งต่อโดยใช้ลายเซ็นหรือไม่ ก็เลือกตามที่เราสะดวกได้เลยนะคะ เมื่อตั้งค่าทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเลื่อนๆมาด้านล่างสุด แล้วคลิกที่ปุ่มบันทึกการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้การตั้งค่ามีผลทันทีด้วยนะคะ คราวนี้เวลาเราส่งอีเมลก็จะมีลายเซ็นท้ายอีเมลแบบนี้เลย
ส่วนใครที่อยากจะมีลายเซ็นท้ายอีเมล แต่ไม่อยากจะเปิดคอมขึ้นมา ก็ใช้มือถือได้เช่นเดียวกันค่ะ หยิบมือถือขึ้นมาแล้วตั้งค่าตามนี้เลย โดยเข้าไปที่แอป Gmail กันก่อน จากนั้นก็คลิกที่ขีด 3 ขีด เลื่อนหาการตั้งค่า เจอแล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นคลิกเลือกบัญชี Gmail ที่เราต้องการตั้งค่าทำลายเซ็น เลื่อนหาเมนูลายเซ็นบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ ถ้ายังไม่มีระบบจะโชว์ว่าไม่ได้ตั้งค่านะคะถ้าเราอยากจะตั้งค่าทำลายเซ็นก็กดเข้าไปเลยค่ะ จะพิมพ์ใส่ข้อความหรือเติมอีโมจิก็จัดไปได้เลย เสร็จแล้วก็กดปุ่มตกลง วิธีนี้ลูกเล่นอาจจะน้อย การปรับแต่งการใส่ภาพอาจจะมีข้อจำกัดเยอะกว่าการที่ทำบนคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ แต่วิธีนี้ก็ช่วยแก้ขัดได้ในระดับหนึ่ง ถ้าเราอยู่ข้างนอก ไม่สะดวกเปิดคอม หรือไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กติดตัวมา ก็ใช้มือถือได้ค่ะ แล้วพอเอิญจะกดเขียนจดหมายปุ๊บ หน้าข้อความก็จะโชว์ลายเซ็นท้ายอีเมลขึ้นมาให้เอิญเห็นได้ชัดแบบนี้เลยค่ะ เราก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไปเลย
นอกจาก Gmail แล้ว Outlook และ Hotmail เขาก็มีการตั้งค่าได้เช่นกันนะคะ สามารถเข้าไปอ่านบทความวิธีสร้างลายเซ็นในเมล Outlook และ Hotmail บน Windows ได้ที่เว็บไซต์ it24hrs.com นะคะ
ลองไปใช้งานกันดู ใช้แล้วดียังไงก็มาพิมพ์บอกกันได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ และก็ยังอัปเดตข่าวสารวงการไอทีกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงทาง it24hrs.com อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ